สวัสดีคร
สวัสดีครัับ
บวันนี้ครับต้องมาเที่ยว มาเที่ยวยังเอา
มาเที่ยวตี
หลวงปู่วัน
หลวงปู่วันเย็น
วัดอภัย ลงธรรม ชื่ออาร์ตนี่ FC ครับ FC มาทั้งจากสกลนครบ้านเดียวกันข้างเซนผมครับเนาะข้างกันบ้านเดียวกันครับพี่น้อง
หน้าบ้าน
ดาบ้านเดียวกันโตโน่กับกัน กันที่เดียวกัน
อยู่บ้านเดียวกัน
วันนี้ FC อาร์ตวันนี้กับโตโน่กับ FC กัน โรงเรียนอันนี้สั้นปอไหน
สี่
ป.4 ครับเนาะนี่ครับเนาะมา
สอง
ป.2
สี่สอง
นี่กันเลย มาเข้าตอนนี้ไป เที่ยว อ้อมครับเนาะไปเข้า ทำขันครับ
ไปไปไปเดี๋ยวค่อยๆ
ไปเข้าวันนี้ ไปเข้ามันหยิบเที่ยว
เดี๋ยว
นี่ละคนไปเข้ารับส้มกันเข้า
เดี๋ยวช่อง
ส้มกันเข้า
ไปดิ
ไปขึ้นรถ
เดี๋ยวขึ้นตามหลัง
ครับ
ไปเลย
มาอากาศฝนตกวันนี้โอ้ยตกดีครับตรงหน้าเนาะฝนตก
ลำบากขนาดไหน
FC อยากไป เอาวะ
ตำบล
มอง <laughs> นี่ครับ นี่ตรงนี้ละผมสร้างครับ เดี๋ยวสร้างนี้
บ้านเถอะ
อ่ะไปเข้าลุย <laughs> ไอ้นี่หน่อย ลุยอย่างเดียว
ยานไหนอ่ะ
นี่ก็ลงผู้วัดนี่ละ ไป
ไปเที่ยวทะเล
ครับเนาะเวลาการ
ยังไม่บอก
ถ้าตรงไปเดี๋ยวทำพ่วงพี่น้อง
ได้
นี่นะครับมองขึ้นทำพ่วงขึ้นไปทั้งนี้ละ ต้องขอรับอนุญาต ขอรับอนุญาตก่อนถึงได้ขึ้นไปได้
ได้
แต่คือทำแต่ต้องขึ้นทำพ่วงไปนี่ ก็ต้อง นี่เขาต้องหน้าตรวจก่อน
ตีแตก
เขาต้องผมก็ต้อง ขอนี่ครับ ภูผาเล็ก
นี่
นี่ละนายคนตรวจทหารภูผาเล็กนี่ เดี๋ยว <laughs> นี่ครับเนาะ นี่ละตรงไปที่น้องนี่ตรงไปครับ ตรงไปเลย พี่น้อง เคยเห็นไหมครับเคยมาบ่ อากาศดี มืดฝนครับพี่น้องคนละมืดเลย คนละครึ้มครึ้ม ควร มากราบบูชาทุ่งนาครับนี่ครับ ทุ่งนากับมืดด้วยกัน
เรื่องอยู่ไหน
นี่ นี่ครับน้อง มืดบ่ นี่ละอากาศมืด นี่นะทุก
แม่นแล้ว
นี่อากาศมืดตึ๊บเลย เขากับมามืดตึ๊บกัน <laughs> มาคือกัน ดำหน้าเสร็จแล้วทุกคนเนาะ ดำหน้าเสร็จทุกคนแล้วครับ
ยังไม่ทันได้ดำหน้าสิทุกคนเลยเบิ่ง
อันนี้มันสา โอ้ย ครับเนาะ ครับ มาเดินทางกันห้องอันนี้ก็ว่าบ่ได้มาไกลปานนี้หรอกว่าจะมาทำพ่วงมาบ่ได้พี่น้อง มาบ่ได้ยัง คือ หน้าฝนมันฝนตกอันตรายครับ หน้าฝนอันตรายสุดๆเลย ครับเนาะ นี่กำลังสิเดินทางไป ทางลงไฟก็เก้ากับทางเนี่ยนะพี่น้อง เส้นทางกับมันนี้เด้อ มาเสร็จ เรามองหลวงปู่วัน หลวงปู่วันที่ว่ามันปู่วันทำ เอาไว้ลงถ้ำนี่แหละเนาะ มันต้องตั้งชื่อโรงเรียนแบบนี้แหละเขาว่าตั้ง จะสมัยใดเนาะผมก็เคยมาด้านปานใดพี่น้อง นี่หลวงปู่วัน นี่พี่น้อง
ไปเลี้ยว
เดี๋ยวเบิ่งก่อนนี่ก่อน อ่านมันก่อนเนาะ
อีช่างหัวใจ
นี่น้องเอ้ยนี่หลวงปู่วัน
อุดมสังวาส
อ่ะลงก่อน
อาสีเดินไปเรื่อยๆ200 เมตรได้ปะเดินสอง
นี่ครับเนาะมา
เอาสิไปเดิน 200
หมอมาก่อนมาก่อน นี่หลวงปู่วันครับพี่น้องเจดีนี่
ตอนคอยไปเที่ยวมันเขียนว่า100นะ
อ่านมึงเอา อ่านก่อนนี่ละเจดีย์
เจดี พระอุดมสังวร
อุดมสอนคอน หลวงปู่วัน
วัน อุตโม
200 กิโล
200 กิโล200 เมตร
200 เมตรโอ้โหมันสิ200 เมตร
200 เมตร
ไป คนอยากไปแห้ง ไปอยากไปทางก็ได้ไป พาหลานไปเที่ยวเล่นพี่น้อง นี่ละ ทำมาเที่ยวเล่นเล็กน้อยมันมากหลาย ครับเล็กน้อยอย่างมาเที่ยว แล่นเร็วๆเร็วๆนี่ ว่าอยากมาหลายครับฝนตกครับฝนหัวทางมันลื่นไม่รู้ ถ้าไปทำพ่วงอะครับ จะกลัว ระวังลื่นเด้อระวังลื่น
ขึ้นนะ
ระวังลื่น ระวังลื่นด้วย
เหนื่อย
มาขึ้นรถ
บ๊ายบาย
นี่ละทางมันลื่นครับพี่น้องเอ้ยเนาะ คอยไปคอยมา ขี่รถก็ระวังเอาเอง พ่อเด้อ ช่วยลูกช่วยหลานคุ้มครอง ก็มีประวัติคือกันพี่น้องเอ้ยเนาะ
นั่นคือ
อัดสู้เอา อัด นี่นะ อัดสู้แล้ว แล่นวิ่ง ระวังลื่นเว้ย เนาะ ถึงแล้วครับพี่น้องเอ้ย ถึงแล้ว ถึงแล้ว วันครับเนาะ มากราบบูชา มากราบได้ครับพี่น้อง
เที่ยวโดนมา
เที่ยวโดนอยู่ เวลาโดนอยู่
นี่ โอ้ย เที่ยว 100 วันเด้อ
โอ้ 100 วัน แต่ว่าไปกินข้าวแล้วเดี๋ยวนี้ <laughs> เอา จำเองก่อน
ตัวอะไรอ่ะ
เออ ครับ เราเที่ยว เที่ยวมีความสุขครับ
นี่มันมีขี้ตุ่น
นี่รถก็มาหลายคนอยู่ นี่ มาเที่ยวเนาะ นี่มาเที่ยวนำกัน รถก็มา
นี่คือหยังนี่
มอเตอร์ไซค์ก็มา จักแล้ว ยังเลย
แม่งเอเลี่ยน ขอเป็นลมดีกว่า มันมีปุ๋ยครับ
จะไปจับมันหรอก ปล่อยรถ ปล่อย ปล่อย
เคยรู้สึกว่ามันจะแอว
ซ้อมเมียงก่อน ซ้อมเหนื่อยก่อน เหนื่อยก่อน เหนื่อยพักก่อน เออ พักก่อน เหนื่อยก่อน พักก่อน เดินทางมาได้ไกล เออ เดินทางครับพี่น้องเอ้ย มาก็แต่ 2 กิโลกว่า คือใกล้ๆน้ำตกกันอยู่กันพี่น้องเนาะ เส้นเดียวกันละ น้ำตก นี่ละ น้ำตก นี่ละ พาหลานมาเที่ยวเล่นไปเล่นมา นี่ละ ไปเบิ่งรับชมเบิ่งทางป้ายกันเนาะ
ไปกัน
รับชมกันเนาะ นี่เบิ่งครับ เบิ่ง งามสดใสเลยครับพี่น้อง ออกมา
ทางคุณคือหยังอะ
ทางกุฏิ
เขาอยากไปกุฏิ มองนี่คือหยังนี่
กุฏิ นี่ครับพี่น้อง นี่ละ พระยังมารับชมหน่อยคือพี่น้อง อากาศมืดฝนอีดี ครึ้มมาจะตก นี่ฮอดแล้วครับ เจดีย์ครับ นี่เจดีย์ เอาอัดไปก่อนเลย อัดว่าถ่าท้ายลงทานะ โอ้
นี่ ป้ายนี่คือหยังนี่
นี่ละ นี่ละ มันจะมืดนะพี่น้องเนาะ เป็นมืดเนี่ย ขอโทษขออภัยด้วยครับเด้อ ครับเนาะ มันนี่ก็ยืนมากไกลครับ มันยืนมากไกลเลย นี่ฮอดแล้วครับ ฮอดแล้ว นี่ครับ มาแล้ว บุญมา เจดีย์พระองค์สองทอง บอน หลวงปู่วัน ครับเนาะนี่ครับหลวงปู่วันครับพี่น้อง นี่ครับลูกไก่ลูกไก่ตัวนี้ไม่เคยครับแต่ว่าให้เสียงดังขายใจซื้อไปเสียงดัง วันที่ 26 กุมภาพันธ์ 2554 ครับเนาะ ครับออมนะออมหลังนี่ครับเนาะ พบกันไหนครับเนาะก็จะซับกับ มันไกลแน่มันไกลแน่ขอโทษขออภัยเลยครับเนาะนี่ละ มาเที่ยวชมกัน อากาศไป นี่ละพี่น้องนี่ มาฮอดนี่คนละวิธีการ เที่ยว เขามีประวัติพี่น้องเนาะ นี่ละมีอยู่พี่น้องเนาะ โอ้มองแถวนี้เขาตัดทิ่มแล้วต้นไม้เนาะ นี่ ผมเห็นอันมองนี่ละตะกี้ผมเห็นเงามองนี่ละผู้ชาย นี่ละพี่น้อง ไปกราบเพิ่นบูชาเพิ่นไป
เข้าไปข้างใน
เข้าไปทางใน เขาก็น่าถอดรองเท้า พาหลานมาเที่ยวเล่นก่อน อ่ะ กราบกราบกราบ
ดูนี่ดิ เก็บกล้วย ยังกล้วย
นะครับ หลวงปู่มั่นครับผมต้องฝากแชร์กดไลค์กดใจครับที่ประโยชน์ครับ ตู้บริจาคเงินไปที่ท่านทำบุญขอได้ครับเนาะ ได้รับชมในปัจจุบันได้ที่นั่นเนาะ จากนี้เบิดหมองครับเนาะ เนี่ยประวัติที่สร้างก็มีครับเนาะ สร้างเจ้าเพิ่นเขาเจ้าที่เขาเจ้า เนาะ ผมก็มาบูชา ให้ลูกหลานมีความสุขความเจริญครับเนาะ ได้มาเจอครับ ครับเนาะ ไปเริ่มต้นครับ ไป
เดินอ้อ
นี่หลวงปู่วันครับเนาะ หลวงปู่วัน นี่ประวัติ นี่ ครับ นี่ครับเนาะ นี่ สร้างหอเด้อ หลานเด้อ นี่ หลวงปู่วัน เทสมบัติเพิ่นไว้ เก็บไว้ในกระดิ่งเพิ่น นี่ครับ
ไปต่อ
หลวงปู่วัน วัดวันโน ครับเนาะ นี่ เนี่ยประวัติเพิ่น นี่ การลง เพิ่นเก็บไปผมจำมันไป ออกมา หลายที่หลายแล้วจังหวัดใดเนาะ ครับเนาะ
มันมาคนเดียวใช่ไหม ไม่เพื่อน ไหนล่ะ
ทางก็บ่ได้เปิด เพิ่นไม่เปิดก็บ่ได้เปิด นี่
ไหนเพื่อนอ่ะ หมายถึงตอนเป็นเด็ก เข้าใจไหม
เฮ้ยผมต้อง ห้ามเสียงดัง บอกติด ครับเนาะนี่ครับว่าได้ว่าพี่น้องเนาะ นี่เนาะ ในประวัติ นี่ สาธุ หลวงหลานเอ้ยหลวงปู่ ลูกท่านมาพร้อมดี ครับเนาะ ไปยังไงมาเนาะ พอไหม เฮ็ดหยังอยู่ ฮะ <laughs> โอ้
ตัดหญ้า
ตัดหญ้านะแล้วยังตัดหญ้านะ
ยัง
ครับ ขมาที่ละ
เอ้ย
มือกอง นี่ได้
มืออาชีพ
มืออาชีพเจ้าก็ติดตามผมตลอดเป็นบ่
ติดตามตลอดนะ
FC เรา
อยู่ทางนี้นี่
โอ้ย
บ่เห็นติ
นี่หยังมาเที่ยว
มาเที่ยวซื่อแหละครับ ว่าได้ขึ้นถ้ำกวางไปบ่ได้มันย่านพดบ่ทางมันลื่นนะ มันจะว่าเนาะ
ไปเลยแล้ว มันเป็นหยังดอกซ้ำนี่
บ่มันขี้เถอะนะครับ มันลื่น
เป็นหยัง
บ่
ทั้งนี้ก็เลอะทั้งนี้ก็
ครับ
นั่นเบิดละ เออมือกล้องวิทย์ หาไทย
ถ่ายอ้อมหน้าอ้อมหลังกันละต่อ FC ผมตลอดละเนาะคนเฮา
ติดตามหาเบิ่ง
ครับ ถามข่าวกันเนาะจะเป็นจังได๋สบายคือเก่าเนาะ
สบายดีแล้ว
ครับ
สบายแล้ว มาเฝ้าอยู่นี่ตัดหญ้า
ครับ ครับ
มื้อนี้มันว่างมันโฮมเนี่ยก็เลยตัดหญ้าที่แล้วเลือดบ่มี
ครับ
แล้วเราก็ยังสิตอนต้นไม้นี่บัด
ครับโอ้ตัดนี่ออกมันบ่ แปลงมันบ่แปลง
แปลงต้นไม้
เป็นต้นไม้ อ๋อให้เจ้าสุขภาพแข็งแรงในวันนี้เนาะ
มี
ฮะ
มีจักบาทแล้วมีจักอันนั้นแล้ว
ไป
ได้มีคนหลายแล้ววะ
ก็มีหลายอยู่ครับ
บ่
600แล้ว
เป็นแสนแล้ววะ
ยังอยู่
มื้อนี้วะ
643
เฉพาะมื้อนี้วะ
ครับ
เอามื้อละจักร้อยคิดว่า
ให้คนที่ตามเรื่อยๆแล้ว ให้คนเจ้ากับหากด อันนี้ว่าเขาลอกไปลงเซฟเจ้าแล้ว
อืม
<laughs> เอา
เอาไป
ช่วยกันไปเนาะ แต่เล็กน้อยก็ได้
ติดตามไปเลยละได้
ครับ <laughs> เอา
ไปอยู่ไส
ให้เจ้าอยู่มีแห้งเด้อ
นี่จังไดมันจัง
ครับ ค่อยเป็นค่อยไปละเย็ดไปเรื่อยๆนะ
นี่แหละ
แต่มีดินแห้งก็ยึดแห้งแล้ว <laughs> เอาจำครับเนาะ
ไป
ครับเนาะขอโทษด้วยครับ
แม่นนั่น อยู่อันเขมรจะได้การแม่นบ่
ครับ
คือ
ทางไกล
บ่ ไปสงครามเขมรมันบ่
เมียนนี่ครับ
เออ
คอมเมนต์นะ
มันคือสิได้คอมเมนต์คือสิหลายแต่ว่า
คอมเมนต์
ผู้ติดตามคือสิหลายแท้
ครับ โอ้จักคือกันของเขาแล้ว เขาเฮ็ดดีเว้ย
ว่า
เงาเฮ็ดคือบ่ดีปานใดเว้ย
ไปลองเบิ่งแล้วหามันได้ ใช้ตายเลย
เอา ครับครับ
ไป มาหาหม่องเบิ่งหม่องเฮ็ดงานดิ
ครับ ครับครับ ขั้นใดขึ้นครับนี่ขั้นใดขึ้นขึ้นไปเลยขึ้นไปสูงๆกราบเพิ่นก็ได้มีความสุขหลายๆแล้วเนาะเฮ็ดเอาบุญเนาะถามว่ามีบุญก็เฮ็ดบ่ได้ครับ ไป ขึ้นไป ขึ้นขั้นใด นี่ นี่ล่ะ ที่ดี ฝนก็ตกดีดีพี่น้อง สร้างที่ดีคนน่ะมืดตึ๊บบ่พี่น้องคนน่ะมืดบ่ มืดที่ดีเนาะ นี่นะคุณมากครับมากคนมากกับลูกกับหลานพาเลาะมาเที่ยว นี่นะ
สวนทุเรียนเนี่ยเว้ย มาลงไปสวนทุเรียนอาจารย์เนี่ย
ทุเรียนนะ
พูดแล้ว
โอ้โห
พูดแล้วลงไป
ครับ ว่าเป็นดอกทุเรียนไว้ที่หลัง ครับเนาะอ่ะอย่างเลาะก่อน มีไฟเดี๋ยวเที่ยว ติดเรียบร้อยทุกอย่าง เรียบร้อยครับ ชิวๆ ทางนี้ก็มีครับพี่น้องครับทางนี้ก็มีคือกัน มันก็เฮ็ดหน้าที่มันตัดหญ้าครับ เอาตรงเฮ็ดให้มันเรียบร้อยนี่ก็มี อยู่ดีกินดีสบายดีทุกคนครับเนาะ <laughs> นี่ละ ยังไงเราตัดหญ้า เอิ้นพ่อไม้เอิ้น คือเราซื้อไม้ ครับเนาะ เห็น เราอายุหลายแล้วแม่น60 70แล้ววันนี้ 70 กว่าคือเป็นขึ้นรุ่งกันละ สุดยอด สุดเยี่ยม ครับ อากาศดีๆสบาย ไปกราบหม่อง มันก็มีหม่องหลายหม่องครับน้อง หม่องนั้นก็มี หม่องเจดีย์ก็มีจะเอากราบพระกราบสงฆ์ พระธรรมเสนนี่ก็มาได้นี่พี่น้อง ข้างล่างก็มีสุดนี่ต้นโพ ต้นบุก เห็น เป็นเงาเพื่อนพี่น้อง เป็นผู้ยิ่งครับเนาะ เมื่อกี้มันเป็นของหลวงปู่วันที่มันมาบวชที่พามสมัยใด ผมยังเกิดมาได้ผมยังรู้ครับบ่รู้แน่ก็ขอโทษกับให้ครับ คิดเอาเลยครับเด้อ รับชมรับฟังรับฟังไป ครับเนาะ ของจะสะพาน นี่สะพานลง นี่ เจดีย์ครับสูงครับพี่น้องคนนี้เจดีย์สูง นี่ ขนาดสูงครับเจดีย์สุดขนาด <laughs> สุดอีดี นี่ละค่อยเป็นค่อยไป ครับเนาะ ของที่สะพานคือกันมีหมองหลายหมอง หมองมันก็ได้มีลงมีลงขึ้นไปลงคือเก่า ไปอ้อมหน้าอ้อมหลังก่อน นี่มันนี่ก็มีอีก มันนี่มองกราบก็ได้กราบทุกมองในทางซ้ายทางขวา นี่ละ <laughs> อาจมาบ่มีอย่างไรอาจ <laughs> นี่ละ มีทุกหมองครับเนาะไป เรื่อยๆไปครับเนาะนี่ มองที่รถจอดนี่ รถผมจอดผมเห็นบ่ <laughs> นะส้มๆไปเรื่อยๆมือละคลิปทีคลิปไป ยามือ ฮื้อเป็นวันที่อย่างเนาะ คิดลงเนาะ คือวันที่ใดก็ขอโทษขออภัยด้วยครับเนาะถ่ายคลิปไปมันก็ ยาวแนวมันยาวแนวเราก็เป็นทำตามคิวเข้าไปละอ่ะ กราบเพิ่นก็เนาะจะเข้าเอาจีดีเข้ามานี่ หลวงปู่วัน มานี่ หลายองค์ อ๋อ สาธุก่อน นะโมตัสสะ พุทธะ ภะคะวะ โตเก ทีนังตัง เต ตัง โม สาธุ ตถาคโต อะหะ โตสาธุ วรังคัน ติ จัตตะ สัสสะ โตเย ธัมมังสัง ฆัง สัพพะ ตัง ปะเกตัง จัตตะ เก อาหัง วันทา ตถาคโต อิเต เตนัง นัง ทัง วันทา สามิ ข้าพเจ้า เจริญ ข้าพเจ้าขอให้ โอกาสที่ไปพระดี ไปตั้งใจก็ดี หรือที่ ก็ ตอนข้าพเจ้า พุทธเจ้า สิ่งใด ขอบคุณไปเรื่อยๆครับ งานที่ได้ ครับ เนาะ คนบูชา ไป เนาะ บูชา สถานที่ครับ เด้อ เรื่อง มัน ไป ครับเนาะ เด้อ ครับเนาะ คลิปนี้นะครับเนาะ ต้องครับเนาะ ครับ สาธุกันนะครับเด้อ สาธุ สาธุ ครับผม การใจครับเด้อ รับชมฟัง ครับเนาะ ครับ มีหลายครับ ประวัติครับเนาะ อันพวกท่านบ่ถนัดปานใดครับเนาะ พุ่นน่ะ วัดของเพิ่น นี่ สาธุ เออ ครับเนาะ หลวงปู่วันหลาย ปานนิด ครับเนาะ นี่ คาถาสวดมนต์ ครับเนาะ นี่ประตูเข้า ประตูออก ประตูเข้าได้เบิดครับ นี่โปรไฟล์ มากราบก็ได้ โอ้ย โอ้ นี่ครับพี่น้องครับ มาบ่ดีวันงามลูกหลานก็คือแต่คนเฮาอยู่ที่จิตใจ บริสุทธิ์ ครับเนาะ แต่บริสุทธิ์ที่เขามาทำจิตทำนี่เนาะ เฮ็ดไป เฮาเฮ็ดด้วยใจ ผมก็เลยแปลงบุญแปลงหยังเนาะ เฮ็ดด้วยใจ เฮาจะทำไงทำนั่นครับ นี่ละ ดีๆ ทางผมจะไปทางหลวงปู่วัน ที่ผมถ่ายคลิปมาโดนแล้วครับ ไปรับชมย้อนหลังอะไรครับ ย้อนหลังอะไร ย้อนหลังที่ผมใส่บาตร วัดพระไพรธรรมครับเนาะ แต่สั้นลง
น้อยมาก
ใครมีบุญมีงานก็จะได้ถ่ายให้รับชมคือเก่าล่ะเนาะ จากก่อนมื้อใดว่างๆ ลงทาน ผมก็ลงทาน ถ้ามีบ่มีเงินก็ เฮาทำคลิปแจกไปดอกเนาะ ถ้าคลิปได้มี ได้แน่บ่ได้แน่ก็ขอโทษขออภัยครับเนาะ พี่น้อง ลองคิดหน้ากราบเพิ่นบูชาเพิ่นครับ บูชาเพิ่น ของนอกเพิ่นเด้อ ครับ เดียว ตัดไป อ้าว อย่างคน โอ้ย ฝนตกครับพี่น้อง ฝนตกอยู่ เลย สถานที่วัดที่ว่า แล้วเขาตัวไปลงก่อน ลงไปก่อนพี่น้อง ลง ไปล่าคลิปก่อนเฮา
ล่าทัด
ล่าคลิปก่อน ใช่ครับ
เราวิ่งลง วิ่งลงไป
เนี่ย หลวงปู่วัน
มันวิ่งเร็วนะ อันนี้ตีโดนหัวแหละ วัดตัวน้อง
กราบเสร็จแล้วนี่ก็อธิษฐานเอา อธิษฐานได้ยังเถอะโน่ วันนี้อธิษฐานได้ยัง
อธิษฐานเดิน
มือตึ๊บหัวแล้ว เปล่ากราบง่ายมึงเนาะ บ่อธิษฐานเลย บ่เหลือมากง่ายเด้อ
อธิษฐานอยู่ยืนดึงจะหัวจับไม่ได้แล้ว
เอาอีกแล้ว
อ่ะจะทำนี่เคย
เอามัน
บนรวย
อ่ะ
บ๊ายบาย บ๊ายบายค่ะคุณลงไปเลยค่ะ บ๊ายบายค่ะ
มันนี่ลาคลิปก่อนพี่น้องเนาะลาคลิปก่อนอ่ะมันยืนนี่นั่งนี่ มานั่งลงมานี่ คลิปนี้เนาะฝากกดแชร์กดไลค์กำลังใจครับต้องมีประโยชน์ครับเนาะ
เนี่ย
วันนี้กามา กราบบูชาก็ ภายสาสู่การร่ำรวยตลอดเลยครับพี่น้องเด้อ ภายภาษาสู้นี่จนครับครับพี่น้องเอ้ยเลยครับ ร่ำรวยตลอดสาวสุขภาพแข็งแรงตลอดไป ให้โตโน่ตั้งใจเรียนหนังสือเก่งๆให้ความรู้เนี่ย มึงเนี่ยมึงหาเรียนเสมออ่ะพี่กันเรียนเสมอ มาเขาเสมอเนี่ยแม่มา เขาใกล้ๆนี้ เอา ไปเข้าวันนี้เจอกันคลิปไหม เมื่อใดกับ เมื่อใดบ่ว่างเดี๋ยวจะมาให้ไปเที่ยวอีก เอา รับส้มไปเรื่อยๆครับเนาะวันนี้ผมจะกลับเดินทางไปแล้ว ซ้ำนี้เนาะสวัสดีครับบ๊ายบายตัวโน่ เอาไว้แห้งเอาแห้ง
บ๊ายบาย
อ่านเพื่อน เอาอ่านก็บอกเลย
บ๊ายบายบ๊ายบาย
<laughs>